สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็หัวยุ่งหน่อย อยู่ที่ปั๊มปตทนะคะ เพราะว่ากำลังจะเดินทางไปจังหวัดชัยภูมิค่ะ เพื่อนำตุงที่ตั้งใจทำเอาไว้นะคะ ไปถวายในงานบุญผะเหวดที่วัดภูเขาทอง จังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้นี่บอกเลยว่าขับคนเดียวเฟี้ยวถึงชัยภูมิ เดี๋ยวก็ยังไงก็จะอัปเดตตลอดทางนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นกันค่ะ วันนี้จะไปด้วยคันนี้ล่ะค่ะ ที่จะไปชัยภูมิ โอ้ ของอยู่ข้างในเยอะเลย นะคะอ่ะไปเดี๋ยวลุยกัน เตรียมความพร้อม บอกเลยว่าของเยอะมาก นี่ไปแค่3 วันนะคะเนี่ย ของกงของกินกองอยู่เต็มไปหมด เดี๋ยวเตรียมจะไปชัยภูมิแล้วดูที่ของเต็มเลยหลังรถ นะคะ ก็น่ะ ลุยเดี่ยวก็ต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะคะ ก็เตรียมออกสตาร์ทแล้วค่ะ ไปแล้ว ก่อนที่จะไปถึงวัดภูเขาทองนะคะ ก็แวะเติมอาหารให้กับท้องให้อิ่มหนำสำราญที่ร้านคนบนภูค่ะ ที่นี่นะคะอาหารอร่อยนะคะ ที่พักดีเลิศที่สำคัญนะคะ เจ้าของใจดีมากๆเลยค่ะ วันนั้นก็ซัดซะเต็มอิ่มเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถึงวัดภูเขาทองค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงที่ชัยภูมิที่วัดภูเขาทองเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โยธการทำได้ขับมาคนเดียวก็โอ้โหแจ๋วมากเลยค่ะ ตอนนี้นี่เห็นแล้วแบบ สุดยอดอะเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศดีก่อนค่ะ ที่เราเห็นเหล่านี้นะคะ เป็นตุงใยแมงมุมที่ชาวบ้านต่างถักทอขึ้นมากันเองเลยนะคะ อันนี้เป็น1วันนะคะ ก่อนงานจริงนะคะ ทุกคนกำลังซ้อมรำกันอยู่ค่ะ นี่ค่ะ
สอนดีสอนล้นสอนใจคนความสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนไป
ส่วนตรงนี้เป็นตุงของโยทกาเองค่ะ บอกเลยว่าต้องเจ๋งมากๆ หลังจากที่ไปวัดภูเขาทองแล้วนะคะ เราก็มาที่พักของเราค่ะ ที่ชมรมเด็กรักนกค่ะ บรรยากาศสดชื่นสดชื่นงดงามจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ วันนี้โยทกาจะนอนเต็นท์แต่ข้างในนี่คือ full option มาก แต่ไม่ใช่มีเราคนเดียวนะคะ ก็มีของหลายๆคนค่ะอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าธรรมชาติสุดๆค่ะ สวยมาก ที่พักของเราหากใครชอบแนวแคมปิ้ง ตรงนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะถึงแม้ว่ากลางวันจะร้อนไปสักหน่อย แต่กลางคืนนี่เย็นมากๆเลย แถมที่พักดี อาหารอร่อย ถ้าสนใจก็ติดตามได้ที่เพจของชมรมเด็กรักนกค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่วัดภูเขาทองนะคะ ในวันงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อยนี่นะคะ ชุดทำบุญชุดทำบุญค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ ประเพณีบุญผะเหวดกันค่ะ งานบุญผะเหวดที่ชัยภูมิในครั้งนี้ พวกเราเหล่าศิลปินกลุ่มจิตรกรไทยได้เข้าร่วมด้วยค่ะ ตอนนี้นี่เห็นอาจารย์สมภพแล้วค่ะ
เป็นงานบุญผะเหวดแล้วก็มีขบวนแห่เข้ามาที่นี่ก็มีพิธี รับขบวนแล้วก็มีพิธีสงฆ์ ผูกแขน มีเยอะแยะฮะตอนบ่ายนี้แล้วจะได้ดูกันเห็นชาวบ้านที่นี่มารวมกันแบบเป็นงานบุญใหญ่เลยแหละของประจำปีครับ
อาจารย์พออธิบายถึงงานบุญผะเหวดได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วคืองานอะไร
บุญผะเหวดคือพระเวสสันดรครับบุญของเวสสันดรเนี่ยคือ เป็นชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าคือ เป็นเรื่องการให้ทานครับเป็นบุญใหญ่เป็นที่เราถือว่าเป็นชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก็เลยเป็นงานใหญ่มากประจำปีของ ชาวอีสาน
ค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยเดือน
แล้วอย่างตุงในครั้งนี้เนี่ยมียกตัวอย่างมีท่านใดบ้างคะและเห็นว่ามีกิจกรรมให้เด็กๆได้วาดด้วย
อ๋อ คือเมื่อวานนี้เราไม่ใช่เมื่อวานหรอกเมื่อวานด้วยแล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็มีทำกิจกรรมมาร่วมกันกับทางวัดที่นี่ สืบเนื่องมาจากว่าปีที่แล้วเราเขียนผ้าพระเวทเป็นผืนยาวใหญ่เลยเอาจะมาถวายให้พระอาจารย์ไพศาลวิสาโลที่นี่ไปแล้วพอปีนี้เราจะเลยมาร่วมพิธีจริงๆกับชาวบ้านเราก็เลยทำกิจกรรมแบบ มาร่วมทำตุงเหมือนชาวบ้าน แต่ว่าทำตุงแบบของเรา ให้คล้ายๆว่าสืบต่อในเรื่องของทำกิจกรรมเนี่ยนะครับ เพื่อให้มันเกิดความอะไร ระหว่างคนรุ่นใหม่กับชาวบ้านที่เขาทำอยู่แล้ว เราก็คล้ายๆมาแจมเขาแหละครับ เราก็ได้เรียนรู้เขาด้วยและชาวบ้านก็ได้เรียนรู้เด็กสมัยใหม่ก็ได้เรียนรู้ในการเขียนธงตุงด้วย เนี่ยก็เลยเอามาแขวนรวมๆกับชาวบ้านที่นี่
ก็คืออันนี้เลยใช่ไหมคะ
นั่นแหละนี่แหละหลากหลายอัน ของชาวบ้านเขาสวยเขาก็ทำอยู่แล้วเป็นเรื่องของประเพณีเขา แต่ของเราก็ทำในลักษณะที่ว่าออกแบบใหม่ ให้เป็นร่วม ยุคสมัยนี้นั่นแหละครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ไม่ว่าจะเป็นตุงแบบพื้นบ้าน หรือว่าตุงแบบไทยประยุกต์ ต่างงดงามและเต็มไปด้วยศรัทธาที่ทุกคนตั้งใจที่จะวาดขึ้นมาและสรรสร้างขึ้นมาเพื่องานบุญผะเหวดนี้ค่ะ นอกจากการทำตุงมาถวายแล้ว ครั้งนี้กลุ่มจิตรกรไทยยังมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมกันด้วยค่ะ อันนี้นี่คืออะไรคะเนี่ย
เอามาลองไม่ให้มันเป็น
เปื้อนใช่ไหม
ไม่เราจะมีจุดเดียว
ที่เดียวไม่ต้องปูทั้งหมด
อันนี้เรียบพอไหม
เพราะเราจะเอาเฉพาะบ้านที่เอาเฉพาะที่เรา ด้านไหนก็ได้
ไม่หมายถึงว่าเขา
รีดดีนะดึงไปนู่น
ร่อง ตรงนี้ร่องเยอะนะ ตรงนี้ร่องเยอะ
ตอนนี้นี่ก็เราเตรียมพื้นที่อยู่นะคะสำหรับที่จะทำซิลสกรีนนะคะ
เดี๋ยวผมเอาแนวนี้เพราะว่าถ้า
คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีสีอันนี้สีสำหรับที่จะทำซิลสกรีนนะคะ
เอาตัวนี้ไหมเอาตัวนี้ไหม น่าจะเรียบกว่า
อาจารย์กำลังดู
ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ขาด
พื้นที่นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็เตรียมความพร้อมนะคะ อยากจะ ลองทำบ้างอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้อยากมากนะคะ โอเค วิถียูทูบเบอร์ว้าว อันนี้นี่คือตัวที่ทดลองในการพิมพ์นะคะซิลสกรีนนะคะ เนี่ยพิมพ์เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมนะคะ
ทดสอบหนึ่งสอง ยับเขาไม่อีกเห็นอย่างมันดังทั้งในนี่ดังไปข้างนอกได้เลย ประกาศประชาสัมพันธ์พี่น้องที่มาร่วมบุญมานี่ว่าได้ยิน เป็นเองมีมาเป็นบางส่วน มื่อนี้ถ้าว่าเป็นมือร่วมมือร่วมบุญผู้ใดมีต้นอ้อยซอยปีน้ำมา ดอกไม้
คะจะเริ่มแล้วนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเริ่ม
โอเคนะคะ อันนี้ก็คือสีนะคะ
ป้า
เทลงไปนะคะ
พี่โชคเอาก่อนไหม ประเดิมก่อนเดี๋ยวผมตาม
นี่เป็นสีอะไรคะพี่โชค
เป็นสีสำหรับพิมพ์ผ้าครับ
เป็นสีสำหรับพิมพ์ผ้าโดยเฉพาะนะคะ
นะนี่ใกล้ๆเอ็กกดไว้ แต่ตรงนี้มันไม่ได้ไงเพราะว่า
อะไรนะคะ อันนี้ก็จะทำการปาดนะคะ หลายๆคนจะช่วยกันจับให้นิ่งนะคะ
เดี๋ยวครับ ก่อน แล้วก่อน
ต้อง ตะแคงหน่อยนะคะ นะคะแบบนี้นะฟืบ ทีเดียว
เอาละครับเอาจริงแล้วนะครับ
อันนี้นะคะ ลงอีกทีนึงนะคะ
ทีนี้ register ตรงนี้ยก ยกสูงสูง
เราดู
เบาๆนะคะยกก่อนยก
นี่เห็นไหม
ไม่ได้ register ไว้
ก่อนยกก่อน โอเคค่ะ
ขาดละขาด
มุมด้วยนะคะมุมด้วยโอเค
เอาใหม่นะคะ ขออีกทีหนึ่ง
โอ้ย
จึ๊บจึ๊บ ลูดปื๊ด
เดี๋ยวนะ
ก็ต้องยกขึ้นมานิดนึงก่อนนะคะไปหนึ่งทีนึงค่ะ
โอ้มันติดแล้วมันติดผ้าแล้วไม่เป็นไร
ลูดมาแล้วก็ลูดกลับอีกทีหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกนะครับ
ดูนะคะ
เดี๋ยว โต๊ะมันไม่เรียบโต๊ะไม่เรียบไม่เรียบ
เออใช่เมื่อวานนี้จะเอาอีกอันนึงที่มันแผ่นเรียบค่ะ
จนกระทั่งสีขึ้นมานะคะตอนแรกเราจะเห็นสีบางๆ
อันเนี้ยเป็นรอย เดี๋ยว
ปึ๊บ
อ่ะ
ยกดู
เนี่ยจีบไว้จีบเอาไว้
นี่นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวดูต่อตอนนี้นะคะก็กำลังที่จะเริ่มนะคะลองทำนะคะในส่วนของ silk screen ดูนะคะตอนนี้นี่ มีท่านอาจารย์ผ่องอยู่ข้างๆเนี่ยแหละค่ะ ท่านคะตอนนี้โยพบกับท่านอาจารย์ผ่องแสงกิ่งนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อยากให้อาจารย์ได้พูดถึงประเพณีบุญผะเหวดให้โยฟังหน่อยค่ะ
บุญเดือน 4ของชาวอีสาน
ค่ะ
บุญผะเหวดนี่เขาเพราะพื้นที่อีสานเนี่ยมันเป็นพื้นที่แต่ก่อนนะคนโดยเฉพาะคนภาคกลางเขาบอกแห้งแล้งอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วก็มันเป็นพื้นที่ของ ความอะไรกับความ การที่ทำการเกษตรบางทีได้บางไม่ได้บางอะไรเงี้ยมันทำให้มีความเหลื่อมล้ำมาก แต่ความแดนที่ดินแดนที่มีความเหลื่อมล้ำมากเขาก็รักษา บุญเดือน 4เขาไว้อย่างดีคือการเผื่อแผ่เจือจานกันเนี่ย คือฟังพระเวสสันดรทำให้จิตใจเผื่อแผ่เจือจางมันก็เกิดบุญพระเวทและมีการรักษาบุญพระเวทเกิดขึ้น
ค่ะ
จนถึงเดี๋ยวนี้นะครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของชาวภาคอีสานนะคะ
เป็นประเพณีสำคัญเลยในที่ 12ก็บุญเดือน 4เป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสาน
ค่ะ
ครับ
แล้วนี่ก็เห็นหลายๆคนเขาก็เตรียมตัวมีทั้งเดี๋ยวจะมีการประเพณีรำ
ใช่ใช่เขาเตรียมพร้อม เขาเตรียมพร้อมที่จะทำ
ค่ะ
เขาพร้อมใจที่จะทำพร้อมทั้งกายใจที่จะทำ
ค่ะนะคะ
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับครับ
ไหนๆก็ได้พบปรมาจารย์ทางด้านงานจิตรกรรมไทยแล้วไม่พลาดที่จะถามความรู้เกี่ยวกับงานจิตรกรรมไทยค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่เรากำลังสนทนากันเรื่องของสีม่วงนะคะคราวนี้บอกว่าอาจารย์บอกว่ามันมีชื่อในภาษาไทยอะค่ะอยู่นะคะมันเป็นเรียกว่าสีอะไรคะอาจารย์
พบกับสองคันนี่เป็นว่า
สีเข้มขาบสีเข้มขาบ
สีเข้มขาบคือยังไงคะ
คันใส่บางคัน
เข้มขาบ
อาจารย์
บ่พอดีเป็นรถเลย
ถ้าเอายกตัวอย่างจริงง่ายๆที่สุดก็จับตะขาบตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งอ่ะไปไว้
สองคันรถบ่พอดีเป็น
อืม
กลางแดดเวลามันดิ้นอ่ะสีเข้มขาบจะปรากฏต่อสายตาเราเลย
ส่วน สร้างสองตัว
อ๋อค่ะ
มันมีความมันวาวด้วยแล้วเป็นสีม่วงที่มันอมสีแดงเยอะ
สองเชือก คันหนึ่ง สร้างเชือกที่หนึ่งก็จะได้
ค่ะ
มันก็ออกสีม่วงๆนะตะขาบเนี่ยเวลาเจอแสงแดดนะ
พญากรพอตุสุนไทย เจ้านาธิบดี
ค่ะ
แล้วมันก็มีแวววาวเหมือนประดับเพชรประดับพลอย
นะครับส่วนที่สองก็จะเป็น
อ
นาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยราชสำนัก
ืม
ประทีพระเวสสันดรนะครับ
เนี่ยชอบเอาไปทำกรอบประตูหน้าต่างอย่างที่วัด
ค่ะ
อันที่สามเนี่ยส่วน
สุวรรณารามเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นกรอบประตูนะหรือกรอบหน้าต่างเป็นสีเข้มขาวนะครับ
นะครับทั้งสอง ลูกหลานเพื่อน
ค่ะเพราะ
มันสีม่วงออก
ที่เป็นกันหาทะเลได้ยางน้ำทางเอา
เขาเรียกอะไรอ่ะ
นะครับพอยางทาง
ไอ
ที่พอแต่ความทุกข์
เขียว
เองจะทราบมากเกินไป
มันมีความเป็นชมพูมะเหมี่ยว
ตามความผิดตี นะครับมัน
มี
ใช่ใช่ใช่
เป็นเรื่อง
มีสี
คล้าย
ที่
คล้ายชมพู่มะเหมี่ยว
สังคมมา
อ่าฮะ
ใส่กันใช้เงินกัน
คริมสันเล็กมันออกคริมสันเล็ก
แต่ก่อนนี่
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีน้ำเงินปนทำนองนี้นะ
กันหาทะเลเป็นพ่อค้าเป็นว่า
ค่ะ
ทำนองนี้ทำนองนี้
ค่ะ
แต่ในสมัยก่อนกันได้เป็นพ่อค้า
มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะแต่มันก็คือประมาณสีม่วงนี่แหละ
ทำมาเป็นต่าง
ค่ะ
กับทั้งใส่ต่างกันทั้งของถนน
อาจารย์คะแล้วอย่างถ้าเป็นในสมัยโบราณใช่ไหมคะอย่างพวกสีน้ำเงินพวกเนี้ยค่ะส่วนใหญ่มักจะใช้อะไรคะ
ทั้งคนออกทั้งทอดมันพ้นเป็นว่า ถ้าพากัน ตีว่าเกิด
ก็
พวกเขาเราปลาไหลแต่โอ้สะท้อนเท่านั้น
ถ้าก่อนรัชกาลที่ห้าก็ครามทั้งนั้นเลย
ค่ะ
กันเดผ่านมาเลย
แต่พอรัชกาลที่ห้ามาแล้วมันมีสีจากตะวันตกเข้ามาเป็นครามจริงๆ
รู้แต่ว่า ว่าสองโตเลย
นี่เป็นครามเคมี
ค่ะ ค่ะ
ลากจนไปติดต้น
ไม่ใช่สีจากต้นครามนะเป็นครามเคมีที่นำเข้า
กันหาบักขั้วเฉลยไม่พันตาใช้
ค่ะ
สีมันใสกว่า
เรื่องขั้วเลย นางก็ต้อง
ค่ะ
แล้วสีจิตรกรก็ชอบเอามาใช้มากกว่า
ว่า นะครับตี
อืม
ครับ
ว่าตีว่า
อย่างถ้าเห็นจิตรกรรมฝาผนังส่วนในสมัยรัชกาลที่สามอะค่ะ
ใส่เกียน เมื่อตายจาก
ดอกที่
ก็
ก็ตีว่าตายจากพวกมันก็เป็นท่าน
เราเห็นโดยหลักๆอะค่ะ
ครามก็ครามไม่งั้นก็มาจากจีน
มาเปลี่ยนกันเป็นนะครับ แต่ที่
สีน้ำเงินที่มาจากจีนก็
พอภาพก็ไปเป็นพอภาพเป็น
ไม่ใช่ครามแท้นะ
ค่ะ
หาทะเล
มันเป็นสีที่จีนเขาผลิตออกมา
บางแก่เพื่อไปขอเอาเหนือ
ค่ะ
มาใช้แล้วก็มาจำหน่ายด้วย
ใต้มาใส่ศาสตร์กัน
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะอย่างถ้าเป็นสีของไทยเลยล่ะคะที่เป็นจิตรกรรมไทยจริงๆที่เราใช้ผสมมาแต่โบราณโบราณอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีสีอะไรบ้างคะ
เพื่อเขาไป ขอพระเวสสันดรพระเวสโอ้ในเรื่องของอีก ไม่ใช่ศาสตร์กันไม่ใช่ศาสตร์แล้วก็ต่อกันว่าจะมีการศาสตร์ลากไป
ก็มีสีดินแดงนะครับมีสีขาวจากเปลือกหอย
พระเวสสันดรที่เราเป็นทางทุกสิ่งทุกอย่าง
ดินแดงนี่เก็บดินมาเลย
ทางลูกทางหัดเมียทางสร้างทางการทางเบิ้ทุกอย่าง
ที่ไหนที่มีดินแดง ก็เก็บดินมาทำสี
ผลสุดท้าย
แล้วก็มีสีครามครามนี่ก็ปลูกครามจริงๆแล้วมาคั้น
ก็จะมีพระอินทราชแปลงลงมาบ่ได้
พอมันแห้งก็เอามากวน
พิสูจน์เห็นว่าพระเวสสันดรต้องพระใหญ่ได้แปลงเป็น
นะ แล้วก็ มีสีที่เขาเรียกว่าเหลืองนี่ก็เหลืองลงนะ
คนเฒ่าลงมาขอเมียไปก่อน
เดินลง
นะครับ
แต่ถ้า
ค่ะ
เพื่อแสดงให้เห็นจากว่าคนไทยบ้านเป็นผู้ที่จากในเมือง
เขียวนี่คือเขาเอาลงผสมกับคราม
ค่ะ
แบบ
แล้วหยอดสีขาวนิดนึง
กันลงมา
ค่ะ
มันก็เป็นคล้ายๆเขียวตังแชของจีนอ่ะ
หยับอย่างเรียงการทางคนเมียคนสุดท้ายเอาไป
ที่วัด
ค่ะ
แล้วก็เลย
ชัยศรีใช้เยอะอันเนี้ยไอ้เขียว
เอาเพื่อให้
ค่ะ
เนี้ย
ก็อาจารย์
การนี้
เขียวมรกต
ผ่องนี่เป็น อาจารย์ผ่องนี่เป็นจอมสีตังแชร์เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเพื่อนคนใจ
ใช่ใช่สีตังแชเพราะมันสวยมากมันสว่าง
ที่ไปเข้าใจ มือพลูเรียงกัน ในเรียงการพระ
สี
ค่ะ
เวสสันดรชาดก
ตังแชเป็นเขียวที่สว่างครับ
หลวงพ่ออาจารย์ผู้ว่าจะเป็นผู้มาแสดงธรรมให้เราฟังเกี่ยว
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
หลังจากสนทนากับอาจารย์ผ่องเซ้งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็เตรียมความพร้อมในการแห่ตุงกันได้แล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะชูชกกันหาและชาลีมาแล้วค่ะ เรามีเตรียมขนมนะข้าวให้ ขนม ขนมค่ะ เออ ขอบคุณค่ะ ชูชกค่ะกระเป๋าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดก็เลยแต่ว่า
ค่ะอะไรค่ะอ๋อ ขอบคุณค่ะ จากขบวนแล้วจะเห็นนะคะว่าแต่ละท่านรำกันได้อย่างพริ้วจริงๆ สมแล้วนะคะที่เมื่อวานนี้ซ้อมกันอย่างหนักจริงๆค่ะ นอกจากการที่จะได้รับบุญจากความตั้งใจดีของทุกคนแล้ว ความสุขที่ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทุกคนดูมีความสุข และร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มที่ค่ะ นี่นะเป็นการเป็นขบวนนะคะ เชิญธงพระผะเหวดนะคะ นี่เบื้องหลังช้างนะคะ ข้างบนนะคะเป็นพระเวสสันดรนะคะ แล้วก็นางมัทรีค่ะ นี่ขบวนตุงนะคะน้องๆนะคะ
3 4
7 8ไป
นี่นะคะเป็นการตั้ง
1 2
ทีมรอรับนะคะ
3
จากน้องๆมหาวิทยาลัยหอการค้านะคะ
4 5ต่อสูงนะ6 7หมด 8 1 2 3 1อ้อ 2
เป็นยังไงบ้างคะไปเดินกันมา ฮะ นะ
ครับ น้ำมันร้อน ไม่เย็นก็เย็นแล้วแหละ น้ำเย็น
เข็นช้าง แล้วได้เข็นไหมคะ อ๋อค่ะพี่คะหนูชื่อโยนะคะถูกแล้วอย่าลืมกันนะคะ อ๋อนะคะนี่ก็จะเป็นพวกน้องๆที่เมื่อสักครู่นี้ถือธงกันนะคะ ก็นั่ง รอกัน
แถวละเท่ากัน
หลังจากฟ้อนมาเป็นระยะเวลา 2 กิโลด้วยกัน คุณพี่ของเราแต่ละท่านก็ไม่มีเหนื่อยเลยค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมเซิ้งกันต่อค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับงานบุญผะเหวดบอกเลยว่าม่วนอิหลีเด้อพบกับโยได้ใหม่ใน Art Eat Travel by Yotaka ห้ามพลาดในคลิปต่อไปค่ะ